โอ้โหครับเรียบร้อยแล้วครับผม นี่คือหน้าตาของมันบดอบชีสของเรานะฮะโอ้ใช้เวลานานมากครับ ขั้นตอนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองตักให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับผม โหครับผม ดูสิฮะ น่ากินมากๆเลยครับเดี๋ยวผมจะกินเลยนะครับผม อืม หอมมันอร่อยมากครับ สวัสดีครับผม โบกมือทักทายนะครับขณะนี้คุณกำลังอยู่ในรายการคิวค้นครัวรายการที่จะหยิบวัตถุดิบรอบๆตัวนำมารังสรรค์เป็นเมนูอาหารนะครับโอเค เมนูที่เราจะรังสรรค์ในวันนี้นะครับจะเป็นเมนู มันบด อบชีสนะครับผม ออกแนวฝรั่งอีกแล้วนะครับ โอเคเรามาดู ส่วนประกอบวัตถุดิบส่วนประกอบกันนะครับผม อ่าอย่างแรกเลยนะครับพระเอกของเรานะครับผม นี่ก็คือ อ่ามันฝรั่งนะครับนี่ เราจะทำหมดนี่เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นนมสดนะครับผม อ่า แล้วก็ ตัวนี้ครับผม อันนี้พริกไทยป่นนะครับผมนี่ ต่อไปนะครับ อันนี้เกลือครับผม แล้วก็อันนี้เป็นเนยนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับ ชีสนะครับผมอ่า โอเค ส่วน ไส้นะครับเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่พอดีผมมีนี่ครับ อันนี้กุนเชียงนะครับผม ผมก็จะใส่กุนเชียงเข้าไปทำเป็นไส้มันเดี๋ยวผมจะทำเป็น layer นะครับ มันบดไส้กุนเชียงมันบดแล้วก็อาจจะเป็นชีส อ่า on top อยู่ข้างบนนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลยดีกว่านะครับผม ไปครับ เราจะเริ่มจากการนำ มันฝรั่งเนี่ยครับมาปอกเปลือกนะครับผมแล้วก็นำไปล้างน้ำแล้วเราก็จะต้มมันฝรั่งก่อนเลยนะครับขั้นตอนแรกผมจะตัดภาพไปตอนที่ผมปอก มันฝรั่งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ไปถึงขั้นตอนการต้มเลยนะครับ ผมจะไม่ปอกเปลือกมันฝรั่งให้ดูนะฮะ โอเค เราใช้มีดอ่าสองคมแบบนี้ก็ได้นะครับ ในการปอกมันก็จะง่ายดี โอเคครับ ลัดขั้นตอนไปเจอตอนผมปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ เดี๋ยวผมจะต้มมันฝรั่งให้ดูนะฮะ ว่าต้มมันฝรั่งประมาณไหนเหมาะที่จะนำเอามาทำเป็นมันบดนะครับ ไปเจอกันครับผม โอเคครับผม ตอนนี้เราก็ได้มันฝรั่งปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้ประมาณนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการต้มมันฝรั่งเนี่ยให้สุกนะครับผม โอเค อ่ะ เราจะเริ่มจากการตั้งเตาสักก่อน เราจะเริ่มจากการตั้งเตาสักก่อนนะครับผม เทน้ำเปล่าลงไปครับ กะเอาให้ท่วมมันฝรั่งนะครับผม เอามันฝรั่งที่เราปอกเปลือกเสร็จแล้วนั้นลงไปเลยครับ โอ้ย โอ้ย ร่วงครับ อ่ะ โอเค โอเคครับผม โอ้โห มันฝรั่งผมเหมือนมันจะเยอะกว่าที่ผมคิดนะครับ อ่ะ อ่ะ สักหน่อยฮะ สักหน่อย โอเคครับผม หลังจากนั้นเราก็เริ่มตั้งเตาเลยนะครับ ใช้ไฟกลางก็พอนะครับผม เทคนิคการเช็คว่ามันฝรั่งเนี่ยมันสุกหรือยังนะครับผม เอาง่ายๆฮะ เวลาเราจิ้มมันฝรั่งลงไปเนี่ย เวลาเราเอาช้อนกดมันฝรั่งลงไปเนี่ยมันจะติดช้อนขึ้นมานะครับ แต่ถ้ามันสุกนะฮะ เดี๋ยวผมจะจิ้มให้ดูอีกทีหนึ่ง เวลามันสุกเนี่ยมันมันจะไม่ติดช้อนขึ้นมานะครับผม แล้วแล้วเนื้อของมันฝรั่งก็จะนิ่มมากนะฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้อย่างนี้ฮะ เราจะต้มให้มันฝรั่งสุกก่อนนะครับผม ไปเจอกันตอนมันฝรั่งสุกแล้วนะครับผม เจอกันครับ โอเคครับผม ตอนนี้มันฝรั่งเราก็เริ่มที่จะสุกแล้วนะครับ เนี่ยฮะ เราจิ้มลงไปมันก็จะแตกออกเลยนะฮะเนี่ย อย่างเงี้ยฮะ เนี่ยฮะ มันจะไม่ติดช้อนขึ้นมานะครับ อันนี้คือเริ่มจะได้ที่แล้วนะครับผม เนี่ย อันนี้คือเริ่มที่จะได้ที่นะครับ ฟองขาวๆนี่นะครับ เราก็ตักออกนะครับผม แนจึงกึมบอกไปนะครับ ให้ตักฟองขาวออก โอเค จะได้ที่แล้วแหละ อืม โอเคครับผม <coughs> ได้ที่แล้วแหละเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะทำการอ่า ปิดเตาเลยนะครับผม แล้วก็นำอ่า มันฝรั่งต้มเนี่ยมาพักไว้ก่อน รอให้มันเย็นก่อนนะครับผม ต่อไปผมก็จะทำการเอ่อตั้งกระทะนะครับผม เพื่อที่จะทำไส้ของมันฝรั่งอบชีสของเรานั่นเองนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันตอนนั้นเลยครับ โอเคครับผม ต่อไปก็จะเป็นการอ่า ทอดกุนเชียงนะครับ ทำไส้นะครับผม เริ่มจากการตั้งเตานะครับ เราจะทอดอ่า ใส่กับน้ำเปล่าเลยนะครับผม เราจะไม่ทอดน้ำมันนะครับ โอเค เราก็จะใส่กุนเชียงลงไปเลยนะครับ มา ใส่กุนเชียงลงไปเลย กุนเชียงเราจะหั่นเป็นเต๋านะครับผม ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆลงมานิดหน่อยนะครับ สำหรับเทคนิคการทอดกุนกุนเชียงไม่ให้ไหม้นะครับ <coughs> ผมเคยทำคลิปลงแล้วนะฮะ เดี๋ยวย้อนกลับไปดู คลิปเทคนิคการทอดกุนเชียงผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับผม เราจะทอด คือขั้นตอนแรกเราจะทอดน้ำเปล่าซะก่อนนะครับ ให้กุนเชียงมันสุกซะก่อน อ่า โอเคครับ พอเราทอดไปเรื่อยๆสักหน่อยนะครับ น้ำที่เรา ใช้ทอดตอนแรกก็จะเริ่มแห้งนะครับ ถึงขั้นตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เนยนะครับผม ส่วนใครจะใช้น้ำมันก็ได้นะครับ ใช้เนยก็ได้ เอาแล้วแต่ความชอบเลย เราจะทอด ไปเรื่อยๆนะครับให้กุนเชียงเนี่ย กรอบๆสักหน่อยนะครับผม อ่ะ ไปเจอกันตอนนั้นเลยครับ โอเคครับผมตอนนี้กุนเชียงเราก็ได้ที่แล้วนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนะครับผม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับผม เห็นไหมครับโอ้โห กรอบเหลืองนวลมากเลยครับไม่มีไหม้ฮะสูตรนี้ฮะ เอาไปใช้ได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะพักไส้ไว้นะครับขั้นตอนต่อไปจะเป็นการบดมันแล้วนะครับผมเจอกันครับ โอเคครับผม อ่า ก่อนที่เราจะ ก่อนที่เราจะบดเนยนะครับ เราก็อ่า ต้องทำอ่า ตัว น้ำนมสดเนี่ยครับเพื่อที่จะไปเข้าไปผสมกันกับมันฝรั่งบดของเรานะครับเพื่อให้เกิด ความมีแบบครีมมี่ขึ้นนะครับผม โอเค เพราะว่าถ้าเกิดเราบดบดไปแล้วเนี่ย มันก็ต้องเติมอะไรสักอย่างลงไปเพื่อเพื่อให้มันแบบ ไม่ข้นเกินไปนะครับผม เราก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับเป็นนมสดนะครับผม อ่า เพื่อให้เครื่องปรุงมันกระจายได้เต็มที่ทั้งหมดนะครับผมจะใส่ลงไปขณะ ตอนอ่า ทำน้ำเอ่อนมสดลงไปเลยนะครับ นี่ พริกไทยผมก็จะใส่ลงไปเลยนะครับผม ใส่ลงไปเลยนะฮะ เพราะว่า ส่วนของน้ำเอ่อนมสดเนี่ย เราจะใช้หมดนี่อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเออ เฮ้ย จะใส่หมดหรือเปล่าถ้าไม่หมดแล้วเอ่อรสชาติมันจะเพี้ยนไหมไม่เพี้ยนนะฮะ อร่อยคืออร่อยนะครับผม มีวัตถุดิบอันไหน เราก็ใช้อันนั้นนะครับอย่าไปยึดติดเยอะนะครับผม อ่า ว่านี้เรา ทำเพื่อที่จะรับประทานนะครับอ่า เคี่ยวไปสักหน่อยนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น อ่า น้ำมันที่ได้มาจากการ อ่า ทอดกุนเชียงเมื่อสักครู่นะครับผม มันจะมีกลิ่นของกุนเชียงแล้วก็เนยด้วยนะครับ เราจะใส่ลงไปเลยนะครับผม อ่า บางคนก็เขาอาจจะใช้แบบน้ำมันมะกอกนะครับ ผสมลงไป เอ่อ ตอนที่บดมันฝรั่งนะครับผม แต่ของผมจะผสมลงไปตอนนี้เลยนะฮะ เพื่อให้มัน เพื่อให้วัตถุดิบแต่ละตัวเนี่ยมันเข้ากันได้ดีนะครับผม เคี่ยวไปเรื่อยๆครับ ไปเจอกันตอน อ่า น้ำนมสดของเรามันได้ที่แล้วนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็เริ่มได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะปิดเตานะครับผม อ่า เอามาพักไว้ก่อนนะครับ โอเคครับผม นี่คือมันบดที่เราต้มแล้วก็พักไว้แล้วนะฮะ ต่อไปเราก็จะเริ่มทำการบดเลยนะครับผม นี่ครับ อ่า ส่วนมากแล้วเขาก็จะใช้ อ่า มันจะมีที่บดมันอยู่นะฮะ ส่วนของผมนะไม่มีครับผม ผมก็จะใช้ช้อนนี่แหละในการบดนะครับผม อืม บดไปเรื่อยๆนะครับ บดอย่างนี้แหละไปเรื่อยๆ ใช้เวลานานหน่อยฮะ พอบดไปสักหน่อยแล้วมันหนืดๆแล้วนะครับผม เราก็จะเติมน้ำนมสดที่เราเตรียมไว้เนี่ยครับ อ่ะ เทลงไปผสมหน่อย อืม โอเคครับผม แล้วก็บดต่อครับ บดไปเรื่อยๆ ทำอย่างเงี้ยฮะ จน อ่า มันบดของเราเนียนเลยนะครับผม ไปเจอกันตอน อ่า มันบดของเรา อ่า ได้ที่แล้วนะครับผม เจอกันครับโอเคครับผม ตอนนี้ อ่า มันบดของเรานะครับ ก็เริ่มได้ที่แล้วแหละครับ ส่วนน้ำนมสดเราก็จะเติมลงไปให้หมดเลยนะครับ อ่า เพราะว่าผมคำนวณเรียบร้อยแล้วนะครับว่าหมดนี่ก็คือ อ่า มันจะเป็น อ่า ครีมมี่พอดีนะครับผม ครีมมี่ ครีมมี่นะครับอืมโอเค คือก่อนหน้านี้ผมก็ทยอยเติมลงไปทีละนิดทีละนิดนะครับผม อืม โอเค เดี๋ยวเราจะปล่อยให้มันมันดูด น้ำเข้าไปก่อนนะครับผม แล้วเราก็จะปั่นนะฮะ ก็จะบดบดบดไปเรื่อยๆ คือถ้ามีเครื่องช่วยในการบดมันเนี่ย จะจะดีมากนะครับผม เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้เวลามากนะครับในการบด ถ้าเกิดเรามีเครื่องทุ่นแรงเนี่ย ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับผม ที่ผมเทลงไปเยอะๆเลยเนี่ย เพราะมันง่ายกับต่อการบดมากนะครับ เพราะถ้าเกิดอ่า เราบดเสร็จแล้วเนี่ย มันจะนวลเป็นคล้ายๆครีมเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปเจอกันตอนนั้นครับ เอ้ย โอเคครับผม ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วฮะ ดูดิครับ ข้นมาก ขั้นตอนต่อไปนะครับผม เราก็จะมาจัดใส่ถ้วยเพื่อเตรียมอบนะครับ ไปเจอกันครับ โอเคครับผม นี่คือภาชนะที่เราจะนำ อ่า เข้าเตาอบนะครับ เดี๋ยวก็จะทำเป็น layer นะครับผม อ่า เอามันบดลงไปนะครับ ชั้นแรกครับ นี่ เฮ้ย เลอะแล้ว ไม่เป็นไรนะครับ คือมันบดถ้าอยากให้มันละเอียดเนี่ย ต้องเอาเข้าไปตะแกรงนะครับ แล้วก็บดมันผ่านตะแกรงออกมาเนี่ย มันจะเนียนกว่านี้ แล้วก็จะเป็นครีมกว่านี้นะครับ เดี๋ยวนี้เราทำกินนะครับผม เราก็จะไม่ซีเรียสอะไรมากนักนะครับ แล้วก็จะ นำไปอบเลย โอเค อันนี้คือชั้นแรกนะครับ ชั้นที่สองเราก็จะใส่ กุนเชียงนะครับผม ที่เราเตรียมไว้นะครับ กรอบมากนะฮะ เทคนิคในการทอดกุนเชียงฮะ เข้าไปดูได้นะครับผม จะขึ้นลิงก์ไว้ให้ครับ นะ โอเค แล้วก็จะใส่ มันบด ลงไปอีกครับ ทับไป อีกชั้นหนึ่ง ปาด ปาดให้มันสวยๆหน่อยครับ นี่ปาดให้มันสวยๆหน่อย นะครับ โอเค นี่นะครับเราก็จะได้มันบดแล้วก็จะมีไส้ ของ กุนเชียงนะครับ สุดท้ายนะครับผม จะเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับผม นี่คือ ชีสนะครับ เราจะใส่ลงไปเลยนะครับแปะลงไปเลยอย่างนี้เลยเออ แล้วก็ไปอบนะฮะให้มันเยิ้มๆอ่าโอเคครับผมต่อไปผมจะนำไปอบนะฮะ เอ่อเอาเข้าเตาอบในอุณหภูมิสองร้อยองศานะครับผมอบประมาณสักยี่สิบนาทีได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนอ่าที่ผมอบเสร็จแล้วนะฮะผมจะไม่ถ่ายทำขั้นตอนการอบนะครับเพราะว่าผมต้องได้มูฟกล้องไปซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดหน่อย อ่าผมจะนำให้ดูตอนอบเสร็จแล้วก็แล้วกันนะครับผม ไปเจอกันครับ เฮ้ยน่ากินจังเลย โอ้โหครับ เรียบร้อยแล้วครับผม นี่คือหน้าตาของมันบดอบชีสของเรานะฮะ โอ้ใช้เวลานานมากครับ ขั้นตอนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองตักให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับผม โอ้ ดูสิครับโอ้โห ครีมแบบน่ากินมากฮะ โอ้ เราจะเจาะลงไปตรงชั้นอ่ะ ว้าว โหหอมมากครับผมท่านผู้ชมครับดูสิครับ โอ้กล้องไม่โฟกัสครับ โหครับผม ดูสิฮะ น่ากินมากๆเลยครับ อืม เดี๋ยวผมจะกินแล้วนะครับผม อืม หอมมันอร่อยมากครับ โอ้สุดยอดครับผม อืม ที่สุดของที่สุดเลยครับผม ว้าว อืม สุดยอดมากครับ เดี๋ยวผมจะ หยิบขึ้นไปให้ ชมใกล้ๆนะครับผม โอ้ร้อนมาก นี่นะครับผม นี่คือ มันบด อบชีสสูตรเชฟคิวนะครับผม โอ้โห อร่อยมากๆเลยครับผม โอ้โห สุดยอด ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้หน่อยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you again next time ผมโอร้อนมือมากขอวางก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ